ค่ะ ชีวิตเมียฝรั่งอังกฤษวันนี้นะคะ มีเรื่องสิมาเล่าค่ะพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย เหลา ค่ะนี่มาเบิ่งสวนนะคะหมากอันนี้กำลังเป็นหมากนะคะบ่แม่นสวนเจ้าของดอกสวนคนอื่นค่ะสวนเพื่อนบ้านนะคะ สิมาสิมาระบายความในใจให้ฟังมื้อนี้สิมาเล่า ให้ฟังนะคะ สามีของดิฉันนี่แหละ ป่วยแล้วบ่ยอมรับว่าป่วย เอาลูกก็นัดหมอมาให้หมอก็โทรมานัด บาดนี้ หมออยากเว้านำก็ด่าฮอดหมอ โอ้ จั่งแม่นเป็นตาหน่ายหยังว่าพ่อแม่พี่น้อง เว้าเสียงดังใส่หมอทางโทรศัพท์หั้นแหมหมออยากเว้านำก็บ่เว้านำเขา ฮ้ายเราพร้อมว่าเราน่ะนัดหมอมาให้เพิ่น อือ ว่าเพิ่นน่ะบ่ได้เป็นหยังบ่ต้องการหมอหั้นนะค่ะ จั่งซั้นจั่งซี้ แล้วก็ว่าเรานี่อยากเอาเพิ่นไปไว้บ้านพักคนชรา อั่นว่าเราอั่น อยากเอาเพิ่นไปไว้โรงพยาบาลคนบ้าประมาณนี้น่ะ โอ้ยเราก็ช่วยเหลือเนาะ ก็สิให้เราดูแลเจ้าของผู้เดียวบ่บอกผู้ใดจั่งซี้แหม มันก็เป็นไปบ่ได้ล่ะเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง บัดเทื่อเป็นอิหยังไปหั้นเดะไผสิรับผิดชอบ ก็เข้าใจอยู่ดอกค่ะว่าเลาป่วย ป่วยจิต ป่วยจิต ป่วยใจเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าสิเฮ็ดจั่งใดล่ะ เราก็พยายามช่วยเหลืออย่างเต็มที่ ก็พยายามใจเย็นคุยกับเลาอยู่ว่า อย่าสิสูนให้หมอ หมอบ่มาเฮ็ดหยังดอก เขาบ่เอาไปอยู่ดอกบ้านพักคนชราหั้นน่ะ ตัวเองมีบ้านอยู่ มีเมียก็ดูแลอยู่หั้นเดะ เขาแค่จะมาเยี่ยมเราก็บอกเนาะ เออ เว้าบ่มีเหตุผลต้องคอยออยเอาเดะเดี๋ยวนี้พ่อแม่พี่น้อง อาทิตย์หน้าหมอสิมานี่นะถ้าเบิ่ง อือ เขามาเทื่อใดก็ไล่เขาหนียามนั้นหมอหั้นน่ะ เป็นตาซังอีหลีเดะพ่อใหญ่อันนี้นั่น เบิดกำลังใจค่ะพี่น้อง ขี้คร้านเว้านำคนป่วย มื้อนี้สิพามาในห้างซื้อ ของไปเฮ็ดแกงไก่นะคะ ซื้อตะไคร้นะคะ ซื้อใบ ใบเบซิล ซื้อพริกขี้หนูเอาสิไปอ่อมบ่แม่นอ่อมแกงไก่ วันนี้จะแกงไก่ใส่ฟักเขียวเนาะค่ะเนาะ อันแพงๆดอก <laughs> ตะไคร้ก็ได้ ค่ะ อยู่ในครัวค่ะ อยู่ในครัวไปทำงานมาใหม่ๆ หัวหยองทองปุ้ง เติมแป้งทาลิปสติกแล้วก็เลยถ่ายคลิปค่ะ เออ ว่าสิ มาแกงไก่นะคะ แกงไก่ใส่ฟัก เนาะค่ะเนาะ อาหารคนไทยในต่างแดนนะคะพ่อแม่พี่น้อง ได้กินแกงแกงฟักก็ว่าเลิศไปซื้อ ไปซื้อตะไคร้ซื้อ เอ่อใบเบซิลมา ซื้อมาแล้วค่ะ สามอย่าง สามอย่างสองปอนด์ หกสิบเพนนีนะคะ อันนี้ก็เก้าสิบเพนนี กะประมาณสี่สิบบาท ตะไคร้ก็เหมือนกันสองหัวนี่นะคะ สี่สิบบาท <laughs> เอามาให้เบิ่งยันอย่างที่อยากให้ทราบว่า อยู่ที่นี่ราคาของไทยๆมันเป็นยังไง เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องสิไปซื้อมาอั่น เฮ็ดอันนั้นนะมื้อนี้สิแกงแกงฟักเขียวใส่ไก่ ชีวิตคนไทยในต่างแดนวันนี้นำเสนออีกแล้ว <laughs> เครื่องแกงเด้อค่ะนี่มื้อนี้สิแกงไก่ ใส่ฟักเขียวหั่นไว้เรียบร้อย ไก่บ้าน ผัก นะคะ ผักเบซิล เอามาแทนผักอีตูเพิ่นนะ ได้อยู่ค่ะได้อยู่รสชาติก็ โอเคอยู่เรามาแกงกันเลย ใส่ไก่ลงไป สิขัวไก่ซะก่อน ใส่น้ำนิดหน่อย เดี๋ยวจะใส่เครื่องแกง แกงไก่เอาเจาะคือเนาะ <laughs> แกงเอาเจาะกินคนเดียวเบิดปี คั่วนะคะ อืมหอมจังเลย เดี๋ยว ขอเวลาคั่วแป๊บหนึ่งนะคะพ่อแม่พี่น้อง หลังกล้อง ใส่น้ำล้างครกลงไปเรียบร้อย ปิดไว้ก่อนให้มันเดือด หอมบ่พ่อแม่พี่น้อง <laughs> เจ้าของเฮ็ดผู้เดียวมีการถามคนอื่น จะใส่ฟักลงไปแล้วจะเติมน้ำนะคะ ฟักเขียว ได้กินแกงฟักเขียวนำเขาก็ว่าดีแล้วอยู่เมืองนอก เดี๋ยวจะเติมน้ำสักหน่อย แกงแกงไก่นะคะไม่ใช่อ่อม <laughs> ก็เลยมีน้ำเยอะ นี่ค่ะ ปิดฝาไว้ก่อน หม้อกำลังเดือด เปิดเบิ่งจักหน่อย พุ่น หอมขนาดเลย ใส่ใบมะกรูดลงไปแล้วก็แอบใส่ อ่า เครื่องปรุงลงไปเรียบร้อยแล้วเด้นี่ค่ะพ่อแม่พี่น้อง อืม ผู้ใดมักปลาร้าก็ใส่ลงไปเด้อจ้ะ อีฉันไม่มีปลาร้า อีฉันก็เลยใส่แกงแบบธรรมดาเนี่ยค่ะ เอา เอา เอาเครื่องแกงอันมีกะปิมาใส่นำหน่อยนึง มันเลยเป็นสีแดงๆ สีหอมหอม น่ากินมาก เดี๋ยวให้ฟักสุกแล้วเราสิใส่ผักอีตูเทียมลงไปค่ะ ฟักสุกแล้วนะคะ ฟักสุกแล้วทีนี้เราก็จะเติมนี่ค่ะ ผักเบซิลแทนผักอีตู หอมๆลงไปนะคะ ชีวิตคนไทยในต่างแดน ใส่ได้ทดแทนเบิดเท่านั้นนะคะนี่ เอาไปทำผัดกะเพราก็ได้นะ ผักใบเบซิลนี้นะคะ หอมค่ะ หอมชื่นใจ ใส่อีกก่อนได้หลาย ค่ะ แกงเสร็จแล้ว กินข้าวเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องบัดนี้ กินข้าวกับแกงฟักแซ่บๆนะคะ ความกลุ้มใจนั้นไม่ต้องเก็บมาคิด <laughs> เก็บมาคิดบ่ได้ปวดหัวค่ะพ่อแม่พี่น้อง อืม ปล่อยวางนะคะ อืม เก็บมาคิดแป๊บเดียวได้อยู่ แต่ว่าคิดตลอดเวลาบ่ได้ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ